วโรกาสให้นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรสมศักดิ์เกษสุรนนท์นั้นเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี หลังจากที่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมและเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเสียงส่วนใหญ่ในสภาเลือกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับประธานรัฐสภาพร้อมด้วยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยซึ่งมีการจัดเตรียมสถานที่ สำหรับพิธีรับสนองพระบรมรับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อมาถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ
ของพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว
เลขาธิการ
เพื่อที่จะขึ้นไปยัง
ท่านพิทูลพุ่มพีรันเป็นผู้อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นอยู่พร้อมกับสามีคุณอนุสรณ์อมรฉัตรและก็รวมถึงบุตรชายนะครับ เด็กชายสุภเสกอมรฉัตร พร้อมกับแกนนำสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ท่านเลขาอ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
พระปรมาภิไธย
เราฟังดูฮะ
ภูมิพลอดุลยเดช ปร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญแล้ว คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ ต้องพ้นจากตำแหน่ง และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2554 เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร จึงทรงพระราชดำริว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นผู้ที่สมควรไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 เป็นปีที่ 66 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎร
จากนั้น คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของ ชีวิตเนี่ยนะครับคุณพิเจทันครับ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 28 ของประเทศไทย แต่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรก ของประเทศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ก็ได้รับการแสดงความยินดีจากครอบครัว ญาติๆเนี่ยนะครับ และก็รวมถึงสมาชิกคนสำคัญของพรรคเพื่อไทย จากนั้นก็มีการอ่านแถลงการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 28 ของประเทศไทย ประเด็นสำคัญซึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะฮะ ได้พูดถึงเมื่อวานนี้ ตั้งแต่ที่ ได้หยิบยกหรืออัญเชิญเอาพระราชดำรัสเมื่อปี 32 เมื่อครั้งคุณยิ่งลักษณ์สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อัญเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประกาศว่าจะยึดถือและปฏิบัติตามแนวพระราชดำรัสเมื่อครั้งนั้น เพื่อประเทศชาติ โดยต้องการที่จะ ผลักดันให้ประเทศนั้น ประกาศเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้เป็นที่ยอมรับในสากล ประกาศว่าจะ สลายทุกข์แล้วก็สร้างสุข และก็รวมถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเป็นความท้าทายและถูกคาดหวัง จากประชาชน เชื่อว่าความเข้มแข็งควบคู่กับความอ่อนโยนจะช่วยเห็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น เราไปฟังดูฮะ
ดิฉันและครอบครัว รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น นับเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ดิฉันเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ด้วยความรักภักดี ดิฉันพร้อมจะทุ่มเท มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ และจะอุทิศตนเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป ดิฉันขอปรนนาตนที่จะนำความรู้ความสามารถและสติปัญญาทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และตั้งใจอย่างเต็มที่เพื่อนำพาประเทศของเราไปสู่ความสงบสุขความสามัคคีปรองดองมีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะเข้ามาทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ดิฉันพร้อมที่จะทำงานร่วมกับพี่น้องข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน สื่อมวลชนทุกแขนงและพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่อย่างตั้งใจ และเต็มใจ เพื่อให้ความสุขนั้นกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง ดิฉันตระหนักดี ว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงในขณะนี้เป็นความท้าทายและความคาดหวังอย่างมากจากพี่น้องประชาชน แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าความเป็นผู้หญิงจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงาน แต่ในทางตรงข้ามความเข้มแข็งที่ควบคู่กับความอ่อนโยน การรับฟังปัญหาทัศนะที่แตกต่างจะช่วยให้เรานั้นมองเห็นทางเลือกใหม่ๆในการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่ให้โอกาสดิฉัน ซึ่งถือว่าเป็นพันธสัญญาทางใจ ให้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยความภาคภูมิใจ ดิฉันจะมุ่งมั่น สร้างสุข สลายทุกข์ ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถ ดิฉันจะไม่ทำเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่จะทำเพื่อประเทศชาติและคนไทยทุกคนขอขอบคุณค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะจริงๆพรรคเพื่อไทยก็คึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายหลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ทำพิธีเสร็จเนี่ยนะคะก็ลงมาที่บริเวณหน้าพรรคมาพบกับมวลชนที่มาให้กำลังใจนะคะลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูค่ะ
พัฒนาตัวเองที่จะทำงานรับใช้ประเทศชาติรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วเราจะช่วยกันแก้ปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจและทุกรอยยิ้มและทุกกำลังใจที่ให้ดิฉันและครอบครัวค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ